โอเคสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทาง The Standard นะครับ ผมเอกธนกรวงปัญญานะครับ Content Creator ของ The Standard นะครับ วันนี้เรามาไกลนิดนึงครับ อยู่ที่ซาอุดีอาระเบียนะครับ สวัสดีครับและนี่ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ในการ มาเยือนครั้งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ สัญญาณแล้วก็เสียงโอเคไหมครับ ถ้าโอเค พิมพ์1มาหน่อยนะครับนี่ครับนี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่ ซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับใครที่สนใจ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประเทศซาอุนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าในครั้งนี้ก็เป็น ครั้งต้นๆนะครับ ที่ไทยเราก็ ฟื้นสัมพันธไมตรีกับซาอุดิอาระเบียในรอบ 32 ปีนะครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศ อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวที่นี่คือที่ไหนอย่างไรสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเจอกับ ล่ามนะครับ เราจะเจอกับล่ามนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณต่อหลีกล่ามของเราซึ่ง เป็นคนที่มาเรียนอยู่ที่นี่นะครับ เป็นคน แนะนำให้เรารู้จักนะครับ นี่เป็น คณะที่มาด้วยกันนะครับ นี่เป็นคณะที่มาด้วยกัน ก็ ทำกิจกรรมอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยว ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามา ทำอะไรกันบ้างอยู่ที่ซาอุวันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณ คุณผู้ชมนะครับ นี่ครับก็เป็น เจ้าหน้าที่นะครับ มาครั้งนี้นะครับ ก็เดินทางมาพร้อมกับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ ซึ่ง กระทรวงพาณิชย์เองก็มีภารกิจสำคัญในการที่จะมา คุยเรื่อง business การค้าการขายระหว่างประเทศนะครับ ก็เพิ่มโอกาส การลงทุนให้กับประเทศไทยนะครับ ในแง่ของการเปิด หรือฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูต 32 ปีนะครับคุณผู้ชมเรา มีทูตไทยที่ถูกส่งมาประจำอยู่ที่ซาอุในรอบ 32 ปีนะครับ ก็คือท่านทูตดามบุญธรรมนะครับ ซึ่ง ยังไม่มีโอกาสได้พบกัน มีคนถามว่าอากาศร้อนมากไหมต้องบอกว่าอากาศเนี่ยร้อนมากนะครับ ร้อน สักครู่หนึ่งล่ามบอกเราว่าร้อนถึงเกือบ 50 องศาได้นะครับ ในบางช่วงนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศรถติดไหมรถติดมากครับรถติด traffic jam มากนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ผมมาช่วงเช้าเนี่ยเรามา ตรงนี้คือเขตเมืองเก่านะครับ ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ตรงที่ ผู้ว่าริยาดหรือผู้ว่าเมืองหลวงของซาอุทำงานเนี่ยคือจุดไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้อยู่ ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เป็น โซนที่สามารถ ที่จะถ่ายคลิป เปิดหน้าได้นะครับไม่ได้มี
เพราะว่าที่
ข้อห้ามแต่อย่างไร
จะเปิดธุรกิจนี้ก็คือต้องหา partner คือบางทีเขาก็
เนี่ยครับ ดีครับ
ไม่สามารถที่จะเปิดได้ด้วยตัวเองต้องหา
ไม่ ใช่ครับผม
partner
partner ที่เป็น
บริษัทหนึ่งนี้ต้องมี partner กี่คนนะคะ
ก็คนเดียวก็ได้แล้ว
ก็ได้อ๋อ
ครับผม แล้วก็ในหนึ่งบริษัทนี้ก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ของการจ้างงานซาอุดีกับ
ใช่ที่เมื่อกี้จะถามนะเพราะว่าอย่างโรงแรมที่ โดยปกติแล้วเนี่ย มันก็คือจะสร้างแบบเหมือนให้มันแบบ
นี่เราเจอกับล่ามของเรานะครับคุณตอลิกนะครับซึ่ง
มี location มีต้นไม้แต่นี่คือเขาเย็นตลอด
นี่ก็มีคณะ
แต่ในขณะเดียวกันของข้างนอก
พี่ๆสื่อมวลชนที่มาพร้อมกันนะครับ
มันเหมือนตรงเนี้ย ใช่ป่ะข้างในเนี่ยมันจะเย็น
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์นะครับก็สอบถามเกี่ยวกับ
ข้างนอกจะร้อน
เหมือนแต่ละที่อะค่ะเขาจะเหมือนโหมแอร์
สภาพบรรยากาศบ้านเมืองนะครับตอนนี้ก็ดูว่าที่นี่ร้อนนะครับเขาก็เลยมีวิธีการในการ
แบบโหมแอร์แบบเยอะมากเพราะว่าข้างนอกมันร้อน ก็เลยอยากรู้ว่า
จัดการแล้วก็ทำให้สภาพบรรยากาศหรืออากาศ
มวลรวมแล้วอะค่าไฟมันแบบ
แพงไหม
เป็นแบบไหนนะ
แพง
ค่าไฟก็
ก็แพง
ใช้ได้อยู่เพราะเราต้องเปิดอยู่ตลอดเวลา
หน่วยละ ใช่หน่
เปิดไฟ
วยละกี่บาท
หน่วยผมไม่แน่ใจนะแต่ก็คือ
ที่บ้านเสียเท่าไหร่
เหมือนที่บ้านผมก็เปิดอยู่
อ่ะ
สิ
เปิดตลอด
อ่ะที่บ้านเปิดเยอะค่าไฟเท่าไหร่
ค่าไฟประมาณ1,000-2,000ครับผม
โอ้โหไม่ถูก
โอ้
ไม่แพงเลยไม่แพงไม่
ไม่แพง
ถือว่าเลย
แพงเลย
คือสำหรับอยู่สองคนครับผม
เออไม่แพง
แต่ถ้าคนปกติถ้าครอบครัวใหญ่เนี่ยก็
5,000
พัน
ใคร
5,000
มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับซาอุนะครับอยากถามพิมพ์มาได้เลยนะครับ
ก็พอๆกับเมืองไทย
ไม่แต่กำลังมองว่า
เดี๋ยวจะให้คนที่ซาอุนี้ช่วย
อันนี้เป็นบริษัท เป็นประเทศ
ตอบให้นะครับ
หาน้ำมันมาได้
อ่ะไปกันต่อ
โอ้ใช่ไหมแต่เขาก็ไอ้นี่ไง ไม่ได้ตึงราคาแหละก็
เนี่ยเป็นบรรยากาศอยู่ที่ห้อง จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของ เมืองเก่าที่ริยาดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ให้ดู
เจ็ดเลยเหรอ
Historical Riyadh ก็เป็นประวัติศาสตร์ของกรุงริยาด ซาอุดิอาระเบียนะครับ
คือเมืองเขาใหญ่นะแต่ว่าประชากรเขาไม่มาหนาแน่น
ใช่ไม่ได้กระจุกไม่ได้
ครับผม
นี่
กระจุกตัว
ไม่ได้กระจุก
คิงไฟซอลนะครับบินบันดาบิน
อยู่แค่แบบว่าในเมือง
คือ
อับดุลอาซิสนะครับ
จากที่ผมสัมผัสนั้น20 ปีก็คือ
ก็เป็นการปกครองแบบ
ผังเมืองเขาดีมากเลย เขาจะสร้างเมืองก็คือเขาสร้างถนนไว้ก่อนเลย
อ๋อ
ถนนแล้วก็เสาไฟฟ้าแล้วก็คนมาซื้อบ้านมาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างมาซื้อที่ดินแล้วก็สร้าง
ค่ะ
คือถนนมาก่อน
แล้วคาดว่าไอ้ตัวเนี้ย รถไฟฟ้าใต้ดินและบนดิน อีกกี่ปีเขาจะ
ก็2030 20 30 2030 ครับผม
2030
ก็อีก 8 ปี
2030 อีก 8 ปี
ครับผม
ก็คือจะเสร็จทั่ว
รู้
คือตอนแรกเขา
เมือง
นี่ที่ซาอุกำลังสร้างรถไฟใต้ดินนะครับแล้วก็สร้างรถไฟเพื่อที่จะเชื่อม
บอกว่า 25 ตอนแรกเขาบอกว่า 25 แต่ผมดูแล้วก็คือตาม mission ของเขาก็น่า
การขนส่งสาธารณะให้กับคนใน
จะเต็มรูปแบบ 2 ถึง 3
ซาอุดิอาระเบียนะครับ
เป็นโมโนเรลไม่ใช่ speed train
ค่าเน็ตเนี่ยเราเติมมาจากเมืองไทยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มาถามก็เติมมาจากเมืองไทยแล้วก็ใช้ บริการจากเมืองไทยเข้ามาที่เป็น Simplify หรือว่าเป็นการเติมผ่านแอปพลิเคชันของทาง เมืองไทยนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศบ้านเมืองตอนนั้นที่มีการสู้รบ ซาอุก็เป็นเมืองร้อนนะครับเป็นเมืองที่ประสบอุทกภัยขออภัยครับประสบภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องของ พายุฝุ่นเป็นประจำนะครับเนี่ยออกมาก็เลยมีการสร้างหรือทำโครงสร้างให้ค่อนข้างจะต้อง สอดรับกับบรรยากาศของ ภัยพิบัตินะครับก็พูดง่ายๆก็คือเป็นการเตรียมพร้อมเตรียมความ ร่วมมือต่างๆนะครับ นี่เป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการนะครับ พูดถึงเมืองของเขาในสมัยก่อนนะครับนี่เป็น Riyadh Square to the right is the Grand Masjid นะครับ เนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยครับซาอุก็จะมีบรรยากาศบ้านเมืองแบบนี้ครับ ก็เป็นเมืองร้อนนะครับนั้นการแต่งกายเขาก็ค่อนข้างจะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็เป็นผ้าคลุม บรรยากาศ ผมก็มาซาอุเป็น ครั้งแรก first time เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไทยเราเองก็กำลังมีการฟื้นสัมพันธไมตรีกับทางซาอุ ก็เรียกว่า ในรอบ32ปีนะครับนี่เราดู นี่ก็จะเป็นผังเมืองนะครับผังเมืองเก่า เป็นโมเดล อะไรครับพี่รัช Model of the Historical City of Riyadh ก็คือเป็นผังเมืองเก่าเนาะ ผังเมืองเก่าแต่ที่เราอยู่นี่ก็เป็นเมืองเก่า เมื่อกี้ออกมาก็รถติดพอสมควรนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นทะเลทรายเป็นการสร้างเมืองเพื่อ รองรับ เหมือนภัยพิบัติที่เขาต้องเจอบ่อยๆก็คือพายุฝุ่นเนาะ นี่ครับ ฟึบฟึบ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำปืนใหญ่ด้วยปืนใหญ่ อะไรนะพี่ ใช่ครับนี่เป็นเครื่องปั่นน้ำเป็นเครื่องที่สำหรับคนที่แบบอยากจะเข้ามา นี่คุณผู้ชมผมต้องทำสองอย่างไปพร้อมกันนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปเพื่อเดี๋ยวไปทำ TikTok ให้ด้วยนะครับใครอยากดู TikTok ก็ไปดูได้นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลานี้ ฝากพี่รัฐถ่ายคลิปไปเยอะๆก็ได้ครับคลิปแนวตั้งก็ได้พี่โอเค นี่ครับ ชมบรรยากาศที่ซาอุดีอาระเบียนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสถามถึง แนวโน้มของคนซาอุนะครับว่าเขาคิดยังไงกับเมืองไทยเขาอยากไปเมืองไทยไหมก็ได้รับคำตอบจากล่ามว่าเขาก็รอคอยที่อยากจะไปเยือนเมืองไทยนะครับ พอก็รอกันมา32ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเมืองใหม่ละ นี่ เป็นเมืองเก่าแต่ว่าถูกเนรมิตให้เป็นสถานที่ราชการถูกเนรมิตให้เป็นจุด ท่องเที่ยวละ ที่บริเวณจุดนี้นะครับ นี่ครับ พาคุณผู้ชมดู ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ แบบไวๆนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ก็เป็นเมืองเก่านะครับที่ล่ามคุณตอลิกเล่าให้เราฟัง เห็นบรรยากาศของ ซาอุดีตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคิงของซาอุนะครับแต่ละ พระองค์นะครับที่ ปกครองที่ผ่านมาแล้วก็ไปจนถึงคิงองค์ปัจจุบันนะครับ นี่ไล่มาถ้าใครติดตาม ก็จะมีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็นคิงไฟซันใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น คิงซามานนะครับที่เคยไปเยือนไทยนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเยือนซาอุดีอาระเบียก็พบกับมกุฎราชกุมารนะครับ นี่ครับมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซามัน ก็เป็น Crown Prince นะครับมกุฎราชกุมารของ ซาอุนะครับ อ๋อตรงนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณจุดตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นไป โอ้ว้าวสวยพี่ เข้าสายนี่นะครับ นี่ครับก็จะเห็น บรรยากาศ ไปกันต่อนะครับ โอเค ก็เจอเจ้าหน้าที่นะ thank you นี่ เดี๋ยวถาม
จะกลับไปเมืองไทยอีก
ครับผมเพิ่งมาจากเมืองไทยได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
อ้าวเหรอไปทำอะไรคะกลับไปทำอะไรอ๋อพักร้อนแล้วปะ
พักร้อนครับ คือตอนนี้ก็ ติดเรียนตอนนี้ครับอาทิตย์หน้าเขาเปิดเรียนครับผม
กลับออกมาจากจุดเดิมนะครับคุณผู้ชมค่อนข้าง อากาศก็ค่อนข้างร้อนอยู่พอสมควรนะครับนี่ก็เป็นคณะของ คน ชาวไทยที่เราจะมาเยือนแล้วก็มา ทำภารกิจนะครับที่นี่นะครับ
อาจจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะเป็นอียิปต์อะไรประมาณนี้ แต่วัฒนธรรมอะไรก็เหมือนกันป้าย
อ๋อ
พี่ดูใช่ไหม
เคยดูไทยแบบว่า รีวิวหน่อย
นี่ครับ อ่ะตอลิก ขอสัมสั้นๆหน่อย ขอเกียบนิดนึง
อ่า
โอเคอันนี้อยู่มานี่ โอเคมีคนถามว่าทำไมตอลิกพูดภาษาไทยชัดจัง
ก็เรียนที่เมืองไทยครับผมครับผมเรียนที่
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็ ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
ตอลิกเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าที่นี่เขามีรูปแบบการปกครองแบบไหนยังไงบ้าง
ที่นี่ก็เป็นรูปแบบการปกครองแบบกษัตริย์ครับผมแบบชนเผ่า ก็คือเผ่าของกษัตริย์ก็จะปกครองคาบสมุทร
อืม
อาระเบียคือประเทศซาอุดีอาระเบียก็จะแบ่งการปกครองเป็นรัฐเป็นจังหวัดไปครับผม
อืม ก็เหมือนกับเป็
ก็จะเป็นสภา
นคิงเป็นองค์สมบูรณ์
ครับผม
absolute monarchy อย่างนี้
อาสูแต่ว่าจะมีสภาครับผมเป็นระบบสภา
อ๋อ อืม
ก็จะมีหลากหลายส่วนก็มา
ครับ
ร่วมกันปกครองครับผม
อ๋อแล้วตรงจุดเนี้ยที่เราอยู่เป็นเมืองเก่าแบบที่ตอลิกเล่าว่า
อืม ครับผม
สมัยก่อนกว่าจะรวบรวมเข้ามาเป็นซาอุได้นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ ตอนแรกจุดเริ่มต้นก็คือดารายะห์แล้วก็เขาก็ย้ายเมืองหลวงมาเป็นริยาดก็จุดเริ่มต้นก็อยู่ตรงนี้
อืม อืม
ก็คิงอับดุลอาซิส ก็ขยาย รวบรวมชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในซาอุให้เป็น หนึ่งเดียวแล้วก็จัดทั้งประเทศขึ้นมาก็จุดเริ่มต้นก็เริ่มจาก
อ๋อ
จุดตรงนี้
โอเค
ครับผม
ขอบคุณตอริกมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็เป็นล่ามที่อยู่กับคณะเรานะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวคงมีรายละเอียดเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามช่วงนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ